ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมทางลาเต้ Official นะครับแล้ววันนี้นะครับอยู่กับ JWAtoolbox Tutorial นั่นเองนะครับวันนี้เราจะทำสองอันพร้อมกันเลยเป็น part 2นั่นเอง ก็คือ Ability และ Achievement นะครับเนื่องจากเพื่อลดระยะนะครับ แล้วก็เจ้า JWAtoolbox นั้นมีการอัปเดตนิดหน่อยนะครับ ก็ช่างหัวมันนะครับ <laughs> มาเข้าสู่เนื้อหาวิดีโอดีกว่านะครับวันนี้เราอยู่กับ Ability และ Achievement นะครับเราเข้าไปที่ Ability ก่อนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เริ่มเลยแล้วกัน Ability นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับพวกสกิลต่างๆของไดโนเสาร์นั่นเอง เราสามารถที่จะ search หาชื่อตรงนี้ได้นะครับ เผื่อเราอยากจะรู้ว่าสกิลที่เราหาเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง สมมุติเราจำชื่อได้แบบเฟโลนะครับ แล้วก็ search เฟโลไป แล้วก็จะเจอพวกท่า Ferocious นั่นเอง ก็ปิดไปนะครับ enter ไป ต่อมานะ trigger นะครับ ก็คือรูปแบบของสกิลนั่นเอง ก็สกิลนั้นในเกมจะมีอยู่ 4 แบบนะคือปกติ counter swap in แล้วก็ on escape นะครับ ก็คือถ้าปกติ ถ้า counter ถ้า swap in ถ้า on escape นั่นเองนะครับ ก็จะมีท่าหลังนี้นะเวลาเราเลือกตรงนี้เราก็สามารถที่จะ จัดหมวดหมู่มันได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะบอกเอาไว้อยู่เหมือนกันนะครับ ต่อมา target นะครับก็คือเป้าหมายของสกิลนั่นเอง เช่นเวลาเรา buff อะไรอย่างนี้เรา buff ตัวเองเรา buff ทีม เราไปลด damage ศัตรู หรือว่าเราโจมตีหมู่อะไรอย่างนี้นะครับ เช่นตัวเองนี้มันก็จะ buff มันจะเป็นพวกสกิล buff ให้ตัวเอง หรือว่า sacrifice หรือเขาเรียกไงแบบเสียสละชีพเพื่อชาตินะครับ ที่แบบว่าตีตู้มแล้วตัวเองตายด้วยนะครับ ก็จะอยู่ในหมวดหมู่ self นะครับ เช่นนี้sacrifice นั่นเอง ก็ นี่ก็จะเป็น all opponent ก็คือแบบโจมตีหมู่อะไรอย่างนี้นะครับ เป้าตัวที่มี damage น้อยเอ้ยเป้าตัวที่มีพลังชีวิตต่ำสุดนั่นเอง อะไรประมาณนี้นะ ส่วน action ก็คือ การโจมตีของท่านั้นๆนะครับ ว่า มันเป็น action ของท่านั้นๆนะว่าจะโจมตี จะ heal จะ heal แบบหมู่นะครับ หรือว่า rending นั่นเอง หรือว่าจะเป็น automatic swap เป็น อาจจะเจาะเกราะเป็นเจาะล่องหนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่เลยว่า ท่าที่คุณหาอยู่นะ มันคือท่าไหนนะ มีเอฟเฟกต์ยังไง ก็สามารถหาได้ในนี้เลยนะครับ ต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปที่ achievement เลยนะครับ achievement นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ achievement นะครับ ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เลย มีแถบ search สามารถ search ชื่อได้นะครับ ในส่วนของช่องแรกตรงนี้นะครับ มันคือชื่อของ achievement นั่นเอง สมมุติเราก็ดูในเกมนะครับ เรากำลังอยากจะทำ achievement นี้ แต่ว่าเราไม่รู้ว่า Achievement นี้มันคืออะไร เพราะอาจจะปิดเอาไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะมาดูในแอปนี้ได้นั่นเอง ผมก็จะอธิบายก่อนแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นชื่อของ achievement นะครับ เราก็จำมาจากเกมได้นะ เพื่อจะมาดู ต่อมา description นะครับ คือสิ่งที่เราต้องทำนั่นเอง ก็คือว่าเราจะต้องทำอะไรถึงจะสามารถผ่าน achievement นี้ได้นะครับ เพื่อที่จะไปขั้นต่อไปนั่นเอง ก็ทำตามนี้นะครับ ถ้าใครที่จำชื่อท่า เอ้ย ชื่อ <laughs> achievement มาได้นั่นเอง ต่อมา section ก็คือหมวดหมู่ของ achievement นั้น มันจะมีอยู่ไม่กี่อันนะครับ ก็คือ general คือทั่วไป แผนที่ การ battle นะครับ dex ไดโนเสาร์ แล้วก็สังคมนะครับ ก็คือพวกของกิลนั่นเอง ก็อย่างเช่นอันนี้นะครับ เป็นโซเชียล เป็นของกิล มันก็จะเขียนอยู่ว่าให้collect 30 or more alliance point ก็คือให้เราเก็บแต้มให้กิลมากกว่า 30 แต้มขึ้นไปนั่นเอง ก็คือน่าจะเป็นPVP ของตีทัวร์นาเมนต์ในไอของกิลนะครับ ต่อมานะ visibility นะครับ visibility ก็คือการมองเห็นได้ คือมันจะมี achievement อยู่หลายแบบนะครับ เช่น achievement ปกติก็เห็นทั่วไปแล้วก็สามารถดูว่ามันให้ทำอะไรแล้วก็ทำได้เลยนะครับ แต่มันจะมี achievement บางอันนะที่มันเป็น mystery นั่นเอง ก็คือมันจะไม่บอกว่าคืออะไรนะ เราต้องหาด้วยตัวเองนะ ซึ่งถ้าใครขี้เกียจมานั่งแบบเดานะว่ามันคืออะไรก็มาดูในแอปนี้ได้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้จากตรงนี้นะว่าเราจะเอาอะไรนะ ส่วนใหญ่แล้วคนก็จะมา search mystery กันนะว่ามันคืออะไร เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ <coughs> มี puzzle mystery มี secret นั่นเอง ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ reward นั่นเอง ก็คือรางวัลที่เราจะได้จาก achievement นั้นนะ มันก็จะบอกอยู่นะ มีทั้งถัง แบงค์ เหรียญ กรอบรูป DNA ฉายา อะไรก็แล้วแต่นะครับ มีหมดเลย ส่วนตรงนี้คือ prerequisite นะ น่าจะอ่านอย่างนั้นนะ มันคือระดับที่จะปลดล็อกเหมือนเป็นระดับของ achievement นี้นะครับ คือระดับ 8 อะไรอย่างนี้นะ หรือว่าcontribution is key คือแบบว่าต้องทำอะไรอย่างนี้นะ เพื่อจะปลดล็อก achievement นี้นั่นเอง ซึ่ง 8 rank อะไรพวกนี้นะ มันคือระดับของ achievement เวลาเราทำ achievement บางอย่างนะครับ มันจะปลดล็อกระดับขั้นถัดไปนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นระดับที่ 8 นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นระดับที่ 7 นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงหมดแล้วนะครับ สำหรับ ability และ achievement นะครับ ทางคลิปหน้านะก็จะมาพูดถึง creature maker นะครับ น่าจะเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนนะครับ รอคอยให้ผมทำอยู่นั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม